สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะพาน้องๆนะครับผมไปดูจุดเกิดคนที่ขายสีฮาคินะครับผมNPC ตัวนี้มีชื่อว่า Master of Aura นะครับผมจะเป็นคนที่ขายสีฮาคินะจะเกิดทุกๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเท่าที่พี่ดูมานะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะจุดที่เขาเกิดในโลก2อ่ะมันจะมีทั้งหมดประมาณ6จุดนะครับผม6จุดนะใครจะหาสีฮาคินะพี่แนะนำให้หาโลก2นะเพราะมันง่ายมันหาง่ายแล้วมันก็เป็นจุดที่ชัดเจนนะครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันนะครับผมว่าเป็นที่ไหนนะก่อนจะไปนะครับผมฝากน้องๆกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดไลค์พี่สักนิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยครับมาถึงจุดแรกของเราแล้วนะครับผมจุดแรกนะครับผมอยู่ตรงเกาะกรีนโซนนะครับผมตรงท่าเรือนะหรือถ้ามองจากเกาะแรกนะผมเกาะที่มีคาเฟ่นะให้เราเดินข้ามสะพานนะผมลงมาตรงนี้นะครับผมเจ้าตัวที่ขายสีฮาคิจะยืนอยู่แถวๆนี้นะครับน้องๆนี่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับตรงนี้นะโอเคอันนี้เป็นจุดแรกนะครับผมจุดแรกที่เขามายืนอยู่นะไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูจุดที่2ว่าอยู่ตรงไหนครับมาครับมาถึงจุดที่2นะครับผมให้น้องๆมาที่เกาะสุสานแล้วก็เข้ามาที่เรือที่เป็นเรือผีนะครับผมพอน้องๆเข้ามาแล้วนะครับผมเดินตรงไปนิดเดียวนะครับผมจะมีบันไดนะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะเจ้า NPC ขายสีฮาคิมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะผมจะยืนอยู่เงี้ยเนี่ยจะยืนอยู่งี้เลยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยจะยืนอยู่แบบอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมน้องๆคนไหนสนใจนะก็มาสามารถจับจ่ายใช้สอยกันตรงนี้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันที่ว่าจะเป็นจุดไหนครับมาครับมาถึงจุดที่3ของเรานะครับน้องๆจุดนี้นะครับผมให้น้องๆมาที่เกาะ Hot and Cool หรือพังฮาศาสหรือเกาะร้อนและเย็นของเรานะครับผมพอน้องๆมาถึงที่นี่แล้วนะให้น้องข้ามมาฝั่งร้อนนะครับผมน้องๆที่เห็นจุดที่เจ้าสโมเกอร์เกิดนะข้างบนปราสาทของเขานะครับผมมองจากข้างหน้าเข้าไปนะจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม NPC ถ้าเกิดนะจะอยู่ซ้ายมือเดี๋ยวพี่กระโดดขึ้นไปดูนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับน้องๆนี่เดี๋ยวพี่โดดให้ดูนี่นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจะยืนแอคอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตัวขายสีฮาคินะน้องๆคนไหนสนใจก็มาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ได้นะครับผมถ้าหาตรงอื่นไม่เจอก็ลองมาหาตรงนี้ดูนะชัวร์แน่นอนว่าเกิดตรงนี้ 100% ครับตรงนี้พี่เจอบ่อยด้วยพี่บอกก่อนนะโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูจุดต่อไปกันว่าอยู่ตรงไหนครับมาครับจุดต่อมานะครับผมให้น้องๆมาที่เกาะ เกาะภูเขาน้ำแข็งนะครับผมที่มี2ฝั่งนะมาตรงจุดที่มี NPC ขายเรืออยู่2ตัวนะครับผมเดินมาตรงนี้นิดนึงนะข้างๆนะครับผมจะมี NPC ตัวนั้นยืนอยู่นะครับผมถ้าเกิดนะจะเป็น NPC ขายผลปีศาจยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือถ้าหาตรงอื่นไม่เจอก็ลองเดินหาตรงนี้ดูนะส่วนตรงนี้พี่เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งเดียวเลยเคยมาเจออยู่ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะมาเจอตอนที่ไม่มี fragment ซื้อแล้วนะตอนนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูจุดต่อไปว่าอยู่ตรงไหนครับมาถึงจุดที่5ของเรากันแล้วนะครับผมจุดนี้นะครับผมให้น้องๆมาที่เกาะหัวกะโหลกนะครับผมเกาะที่มีหัวกะโหลกใหญ่ๆนะครับผมมองเข้ามาทางเกาะนะครับผมจะมีหน้าผาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเนี่ยนะครับผมให้โดดขึ้นมาชั้นเกือบบนสุดนะครับผม NPC ขายสีฮาคิจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้พี่ยังไม่เคยมาเจอนะครับผมแต่ว่ามีแน่นอนนะครับผมถ้าหาตรงอื่นไม่เจอก็ลองมาหาตรงนี้ดูนะครับพอถึงเวลาแล้วเกิดแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดสุดท้ายกันนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนครับมาครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายที่มี NPC สีฮาคิขายแล้วนะครับผมจุดนี้นะผมเราอยู่กันที่เกาะปราสาทนะครับผมเกาะที่มาตีเจ้าคุซันนะที่ drop กุญแจนะครับผมเปิดกล่องดาบเรนโกคุนะครับผมเกาะนี้นะครับผมเจ้า NPC ตัวนี้จะเกิดอยู่ตรงเห็นเมาส์พี่ไหมมันจะอยู่มุมนี้ครับเดี๋ยวพี่โดดขึ้นไปให้ดูได้จะอยู่ตรงแบบบนกำแพงเนี่ยนะเดี๋ยวพี่โดดให้ดูครับมันจะอยู่บนกำแพงนะครับน้องๆก็คือถึงเวลาแล้วเจ้านี้จะเกิดตรงนี้เลยนะนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ประมาณเหลี่ยมๆนี้เลยนะครับผมน้องๆเนี่ยจะยืนอยู่ตรงนี้เลยเจ้า NPC ขายสีฮาคินะครับผมหาไม่ยากนะครับผมตัวนี้พี่เคยเจอบ่อยมากตรงนี้คือพี่เคยเจอบ่อยสุดแล้วกับตรงเรือนะที่พี่เจอบ่อยนะครับผมแต่พี่จะพาไปดูสักหนึ่งจุดนะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับผมว่าจุดไหนนะในครั้งนี้นะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับผมแล้วก็ซื้อสีฮาคิจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ตามซื้ออยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปซื้อให้น้องๆดูด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้พี่ใส่ สีน้ำเงินอยู่นะเดี๋ยวดูว่าตอนที่พี่ซื้อพี่จะได้สีใหม่ไหมนะครับผมพี่อยากได้สีใหม่มากนะผมเดี๋ยวอยากเปลี่ยนบ้างโอเคครับเดี๋ยวเรารอตอนมันเกิดแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าตรงไหนที่เจ้า NPC ขายสีฮาคิจะเกิดนะครับผมมันจะอยู่ในจุดที่พี่บอกทั้งหมดดีไหมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับมาครับตอนนี้เจ้า NPC ขายสีฮาคิก็เกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะเป็นตามที่พี่บอกไว้เลยนะครับผมมาเกิดอยู่บนปราสาทแห่งนี้นะครับผมปราสาทที่มีสโมเกอร์อยู่ที่เกาะ Hot and Cool นะเกาะร้อนและเย็นหรือว่าเกาะพังอาสานะมาเดี๋ยวพี่จะมาซื้อกันว่าจะเป็นสีอะไรนะรอบนี้นะพี่มีแล้ว3สีนะผมพี่อยากรู้ว่ารอบนี้อุ้ย 7,500 Legendary เอาแล้วเอาแล้วมีพอแล้วมี10,000เอาเลยโอ้โหหน้ามืด True Heart เหรอสีอะไรอะทุกคน อุ้ยสีขาวเป็นสีขาวดำนะครับน้องๆโอ้โหเอาเรื่องอยู่เท่ใช้ได้เลยเดี๋ยวพี่ขอลองใส่กับดาบโกโก้แป๊บนึงนะน้องๆสี Legendary นะครับผมโอ้โหโคตรเท่ครับสีดำสีขาวเป็นดำเป็นขาวเงาๆนะครับโอ้โห สุดจัดๆเลยช็อตนี้บอกเลยว่าโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปิดคลิปกันดีกว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มผลท้ายคลิปสักหน่อยสิมาสักนิดนึงนะไหนๆก็มีเงินอยู่นิดหน่อยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปิดคลิปกันครับมาครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้า Blox Fruits กาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสีฮาคิสุดเท่ของเรานะครับโอ้โหสีแบบ โอ้ยเพื่อนดูดิ โอ้โหมันสีที่สุดสดงดงามมากนะผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจปิดคลิปกันดีกว่านะผมดูซิเจอสีฮาคิ Legendary แล้วเราจะมาสุ่มได้ผลปีศาจมันต้องเหนือกว่า Legendary ดิใช่ป่ะ Legendary มันสีนี่สีม่วงใช่ไหมพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าสีแดงอ่ะเราจะสุ่มได้ผลสีแดงกันนะครับผมวันนี้นะผลเสือผลมังกรอยากได้2ผลนี้เลยนะครับผมเรามาดูกันว่าวันนี้เราโชคดีแล้วเจอสี Legendary ฮาคิพี่อยากเจอมานานแล้ววันนี้จะได้สุ่มผลเป็นผลอะไรนะครับผมมาเตรียมเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องตามหานะผมทุกคนรู้อยู่แล้วอยู่ตรงไหนนะครับผมกดเลยครับผม สงสัยดวงจะใช้ไปกับสีฮาคิหมดแล้ว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ถือว่ามาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการหาจุดซื้อสีฮาคินะครับผมเผื่อน้องๆคนไหนยังไม่รู้ก็มาดูคลิปพี่เพื่อประกอบความรู้ได้นะแต่ถ้าน้องๆอยากเห็นภาพนะครับผมเข้าไปในวิกิพีเดียของตัว Blox Fruits ก็จะมีเหมือนกันนะข้อมูลในนั้นแน่นมากนะผมน้องๆก็สามารถไปหาข้อมูลในนั้นได้นะมีหลายอย่างมากมีทั้งแบบโอกาส drop อะไรต่างๆนะผมน้องๆสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นั้นได้เลยนะหรือว่าดูเว็บไซต์นั้นประกอบคลิปของพี่ก็ได้นะเพื่อความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกของคลิปพี่นะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ